สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มาเมืองสวนครับ นี่ครับ บักพริก บ่ค่อยได้ดูแลครับพี่น้องเมือง เงา อ่า เอาแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมใส่ครับ นานๆที่สิมีปุ๋ย คอก ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ ต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงเนาะครับเนาะ สมบูรณ์แข็งแรง บ่มีเพลี้ยบ่มีแมงเลยครับพี่น้องมึงเป็นหน่วยน้ำออกดอกไปน้ำครับ ความ งามความสมบูรณ์ พี่น้อง เก็บไปตำบักฮุงครับบางหันเห็นมันงาม เอ่อเด็ดบักฮุงฮอลแลนด์ นี่ครับ เด็ดไปตำบักพริกดกดก ใส่ บักนาวใส่น้ำปลาผงชูรสเข้าไปโอ้สุดยอดครับพี่น้อง กับปุ๋ยอยู่ไก่ ใส่ ว่างมากกับมาใส่ครับนี่ปุ๋ยไว้ไกลๆอย่างนี้แหละครับ บักพริกกระดก ปลูกไว้ทิ่มไว้เลยพี่น้อง ซื้อ เบี้ยมันมากก็มาทิ่มไว้ทิ่มไว้ พอ แล้ง มันก็ ทรงโตครับบัดพอถือฝน ลงหมดพี่น้อง ถือฝนก็ มีหน่วยมีดอก ไปซื้อเพิ่นนะครับสิบบาท ได้วังสิบหน่วยนะครับสิบบาท ถือหน่วยละบาทเพิ่นบักพริก พวกนี้พวกผัก พวกผักพวก พริกนี่จะแพงครับผมช่วงนี้ ปลูกไว้พอได้ประหยัด พอได้เก็บไปใส่ป่นใส่แจ่วใส่บักฮุงใส่นี่ตำบักฮุงนี่ครับบักฮุงฮอลแลนด์ ลองเอาไปตำมึงหน่วยมันบ่ค่อยงามครับหน่วยมันเบี้ยวเบี้ยวบิดบิด ก็โอเคอยู่ครับ ตำสดสด พริกสดสดบักฮุงสดสดนะครับเนาะ สวน กล้วยก็ได้ตัดแล้ว กล้วยก็ได้ตัด กล้วย สวนป่านะครับนี่ เป็นป่าแล้ว ใส่ปุ๋ย หมักยูเรียน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับตอน ปลูกใหม่ๆครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดหดหดเทน้ำเงาน้ำเงาเลยครับพี่น้อง ต้นไม้ก็ใหญ่เร็วดี ติดเกือบทุกต้นครับใหญ่ สามปี กล้วยก็ได้กินหน่วยหลายรอบแล้ว กอไผ่หน่อไม้มันนี่กระดกครับ ครับผม เอาเคล็ดลับ การปลูกป่าของผมมาให้พี่น้องเมืองน้ำเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซอยได้ครับ มีประโยชน์มากมายกับต้นไม้ต้นพืชหน้าเขาครับผม